เอ้ย รับ
รุ่นอะไรสั่นแรงจัง
ฮัลโหลสวัสดีครับผมเรียวตะคนสนิทของท่านเศรษฐีหลอดรับสายอยู่ครับ ฮะคุณหนูแย้กลับจากสวิตแล้วเหรอครับเนี่ย โอ้ดีเลยครับดีครับเดี๋ยวผมจะรีบนำเรียนท่านหลอดทราบนะครับ
เฮ้ยเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
คุณหนูแย้กลับมาแล้วครับ
แย้กลับมาแล้วแสดงว่าน้องแย้เรียนจบแล้วสิถึงกลับมาได้อะ
ลูกแย้เขาไปเรียนอะไรเหรอ
โอ้คุณพ่อคะลูกสาวของพ่อแท้ๆนะคะพี่แย้เขาเรียนเอกบอยส์ค่ะเขาอยากเป็นนักร้อง
อ้าวดีเลยถ้างั้นพ่อจะเปิดค่ายเพลงต้อนรับลูกสาว
เดี๋ยวก่อนที่จะเปิดค่ายเพลงผมว่าไปรับคุณหนูที่สนามบินก่อนดีกว่าไหมครับ
เออจริงสิเฮ้ยงั้นเอ็งรีบไปสตาร์ทเครื่องบินส่วนตัวข้าไปรับลูกสาวข้าเดี๋ยวนี้
ได้เลยครับท่าน
เฮ้ยไม่โมโห
คุณท่านไม่ต้องไปไหนเลยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาเครื่องบินส่วนตัวมารับถึงนี่เลยครับ
ลำไหนวะ
ลำนี้ไงครับ
นี่ก็ตลกรอสักครู่ครับเดี๋ยวผมสตาร์ทก่อน
เดี๋ยวนะเฮนรี่ นี่คือเครื่องสตาร์ทเครื่องบินส่วนตัวของคุณพ่อเหรอ
ใช่ครับ
ทำยังไงอะ
ทักทำไมก็จะทำอยู่นี่ไง นี่ไงก็ อ่ะ
เอาออกติดเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเอาออกเอาออก เดี๋ยวสะบัดเดี๋ยวสะบัด
ขอโทษครับนายสตาร์ทไม่ติด
ทำไม
หัวเทียนบอด
อ๋อเครื่องบิน มีหัวเทียนเหรอ
ไม่ต้องค่ะหนูมาแล้วค่ะ ลมพัดตึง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 กัมพูกระดึงเทเมืองเลย ยังจำที่ไผเอ่ย ว่าบอกเคยจะคิดลืมแฟนยกมือขึ้นบายบายตอนที่อายจะกลับขอนแก่น ยังคิดถึงแต่หน้าแฟนนุ่มขอนแก่นละภาวะ ภาวะ ลม
นั่ง
คุณพ่อคุณพ่อหลบหนูหน่อยค่ะคุณพ่อมานั่งตรงนี้ค่ะ
มันยังไงยังไง
หนูก็คิดถึงน้องเย้ตอนนี้พี่ยิ้มอะอยาก เย้
ไม่ต้องเลย
เป็นผู้หญิงแย่แย่หยอกหยอกแบบเด็กๆไง
โอ้ยพอกันทั้งคู่เลยค่ะเยอะไปแล้วอุ้ยเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
สบายดีมากเลยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อะไรคะอะไรคะ กระเป๋าใช่ไหมคะอยู่นี่ค่ะ
ไม่ค่ะ
เอาอะไร
แล้วว่าแต่พี่กาเชนะคะไม่มารอรับฉันด้วยเหรอคะ
ตายแล้วอยู่ค่ะ คุณพี่กระเชน
พูดดีๆก็ได้ พูดดี
ของตังหมด
คุณหนูครับ
ๆเฮ้ย
ใหญ่ไป
ธรรมดา
คุณหนูคุณคเชนนะเขาไม่อยู่หรอกค่ะเขาไปช่วยคุณพ่อเขาว่าขายเกาเหลาอยู่ที่ร้านเขาอู้ช่วงนี้นะคะขายดิบขายดีไปเทน้ำเทท่าเลยค่ะ
เฮ้ย แล้วแกรู้ได้ไงว่าขายเกาเหลาอยู่อ่ะ
ก็ฉันน่ะเป็นกิ๊กกับพี่คเชน
เฮ้ย
นี่แกแย่งแฟนฉันเหรอ
โอ้ยพี่แย้ค่ะสภาพของมันเนี่ยเหมือนลิงลพบุรีที่เพิ่งตีกันเสร็จอะพี่ยังจะกล้าหึงเนาะ
ใจเย็นๆ
ก็ใครจะไปรู้ล่ะ ฉันไปเรียนเมืองนอกตั้งนานนะ
มันไม่ใช่นมเปรี้ยวสภาพมึงเหมือนจริงๆด้วย
ก็ดูสิเหมือนไหมล่ะลิงลพบุรีที่เพิ่งตี
ก็ไม่รู้ไง ฉันไปเรียนเมืองนอกตั้งนานน่ะ พี่กระเชนเขาอาจจะแบบว่าชอบของแปลกอะไรสัตว์ประหลาดอะไรอย่างนี้ก็ได้
พอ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 ทะเลาะกันเรื่องผู้ชายกลัวหาผัวไม่ได้กันหรือไง
คุณหนูแย้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เรียวตะอยู่ตรงนี้ทั้งคน
ผมก็รอคุณหนูแย้อยู่ครับ รับรองครับสำหรับผมแล้วรักไม่เคยเปลี่ยนแปลง
เฮ้ย เฮ้ย อะไรกันพวกเองเนี่ยลูกสาวข้านะเว้ย อย่าชี้กอ อย่าชี้กอ
อยากรู้ว่าแค่ไหนต้องดูก่อนบ่าย